พืชวงขิงข่าจัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ล้มลุก มีเหง้าอยู่ใต้ดิน มีศูนย์กลางการกระจายพันธุ์ในภูมิภาคเขตร้อน โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความหลากหลายของพืชวงขิงข่าสูง คิดเป็น1 ใน 5ของขิงข่าที่มีทั้งหมดในโลก
ที่เรารู้จักกันดีนะคะ คนไทยก็ใช้พืชวงนี้หลายตัว อย่างเช่น ขิงข่ากระชายเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการประกอบอาหารนะคะ ประโยชน์อื่นๆที่สำคัญอย่างเช่นการเป็นยานะคะใช้เป็นสมุนไพร อย่างเช่นไพลที่ใช้ทำเป็นยา นวดแก้ปวดเมื่อยนะคะ หรือณปัจจุบันเนี่ยซึ่งธุรกิจสปาเนี่ยนะคะกำลังเป็นที่นิยมเนี่ยก็มีพืชวงนี้ที่นำมาใช้ในเรื่องของการเป็นสุคนธบำบัดหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นมหาหงส์ นอกเหนือจากนั้นแล้วประโยชน์ของพืชวงนี้ ซึ่งทำรายได้เข้าประเทศอย่างเช่นการเป็นไม้ตัดดอกนะคะ หรือว่าส่งเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ทั้งภายในประเทศเองและส่งเมืองนอกเนี่ยนะคะ อย่างเช่น กระเจียวปทุมมาหรือไม้ตัดดอกเช่นดาหลานะคะ ขิงแดงเหล่านี้เป็นต้น นอกจากนั้นแล้วพืชวงนี้ในบางท้องที่เนี่ยก็ยังมีความเชื่อคือเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ว่าเป็นไม้มงคลหรือว่าการใส่บาตร ดอกเข้าพรรษานะคะช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอย่างเช่นที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ด้วยความเชื่อที่ว่าก็จะนำสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าประโยชน์ของพืชวงนี้มีมากมาย นับตั้งแต่ในเรื่องของความเชื่ออาหารการกิน ยารักษาโรคนะคะ แล้วก็นำมาสู่รายได้
การสำรวจพืชวงขิงข่าในประเทศไทย เริ่มดำเนินการเมื่อประมาณ 50 ปีที่ผ่านมา โดยศาสตราจารย์ไคลาเซน ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยออร์ฮูส ประเทศเดนมาร์ก ศาสตราจารย์ไคลาเซนได้ริเริ่มและผลักดันให้มีความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญจากประเทศต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับโลก รวมทั้งสร้างนักอนุกรมวิธานรุ่นใหม่ ภายใต้โครงการจัดทำพันธุ์พฤกษชาติแห่งประเทศไทย ซึ่งนักพฤกษศาสตร์ขององค์การสวนพฤกษศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของนักอนุกรมวิธานรุ่นใหม่กลุ่มนี้ มีผลงานทางวิชาการเป็นที่ยอมรับในระดับสากล การศึกษาความหลากหลายพืชวงศ์ขิงข่าของประเทศไทย มีความก้าวหน้าขึ้นโดยลำดับ มีการค้นพบพืชวงศ์ขิงข่าชนิดใหม่ของโลก โดยนักอนุกรมวิธานรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง จากเครือข่ายความร่วมมือในหลายภาคส่วน องค์การสวนพฤกษศาสตร์มีบทบาทในการศึกษาวิจัยด้านพฤกษศาสตร์และอนุรักษ์นอกถิ่นที่อยู่อาศัยของทรัพยากรพันธุ์พืชอันทรงคุณค่าของประเทศตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี องค์การสวนพฤกษศาสตร์ได้สำรวจรวบรวมพืชวงขิงข่าไว้มากกว่า 150 ชนิดหรือประมาณครึ่งหนึ่งของพืชวงนี้ที่มีการกระจายพันธุ์อยู่ในประเทศ อีกทั้งได้ศึกษารวบรวมภูมิปัญญาพื้นบ้านเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ดำเนินการเพาะขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์ศึกษาองค์ประกอบทางเคมีและสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพภายใต้การร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งในและต่างประเทศในการปรับปรุงพันธุ์อันจะนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ที่จะนำประโยชน์มาสู่มวลมนุษยชาติ องค์การสวนพฤกษศาสตร์เล็งเห็นถึงศักยภาพและประโยชน์ของพืชในวงขิงข่าว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศโดยอาศัยฐานจากทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นการอนุรักษ์แนวใหม่เพื่อให้เกิดความตระหนักหวงแหนและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นอีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน
องค์การสวนพฤกษศาสตร์นะคะก็ได้มีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะคะยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเราก็มีความร่วมมือกับทางคณะเภสัชในการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารออกฤทธิ์ในพืชวงนี้นะคะบอกคร่าวๆว่าตอนนี้เรากำลังศึกษาเรื่องสกุลมหาหงส์นะคะ
การประชุมขิงข่าโลกถูกจัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ภายหลังได้มีการกำหนดให้จัดขึ้นทุก 3 ปีโดยมีสมาชิกในกลุ่มประเทศทั่วโลกผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพมากว่า 10 ปีที่ผ่านมาจวบจนปัจจุบันในปี 2558 องค์การสวนพฤกษศาสตร์ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมขิงข่าโลกอีกครั้งหนึ่ง
การเตรียมการเพื่อที่จะจัดงานประชุมทางวิชาการขิงข่าโลกในปี 2558 เนี่ยนะคะเราก็เริ่มจากการเสวนาในระดับประเทศก่อน ก็คือในวันที่ 9 สิงหาคมปีนี้ก็จะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญผู้ที่สนใจนักวิจัยนะคะแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปในเรื่องพืชวงขิงข่านี้นะคะมาเสวนา เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายสร้างความเข้มแข็งและเป็นพันธมิตรกันในเรื่องของการศึกษาวิจัยพัฒนาใช้ประโยชน์จากพืชวงนี้ หลังจากนั้นแล้วนะคะในปี 2557 เนี่ยก็จะมีการเสวนาในลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นในระดับภูมิภาคคือเราก็จะเชิญ นักวิชาการนักวิจัยจากสวนพฤกษศาสตร์ใน Southeast Asia รวมทั้งจากสถาบันการศึกษาต่างๆ และผู้ที่สนใจนะคะ มาร่วมเสวนาและสร้าง network กันในการศึกษาวิจัยพืชวงศ์นี้ สำหรับปี 2558 ซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะ เพราะว่าเราจัดเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเพราะว่าเราจะจัดในเดือนสิงหาเป็นการเทิดพระเกียรติในเดือนเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน รวมทั้งในปี 2558 เนี่ยถือว่าเป็นปีมหามงคล เป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษานะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสองพระองค์นะคะ แล้วก็จะเป็นการประชุมระดับโลกคือขิงข่าเพื่อชีวิต ตรงนี้ก็จะเป็นงานใหญ่นอกจากจะมีการประชุมทางวิชาการแล้วนะคะ ยังมีงานเอ็กซ์โปซึ่งจัดเป็นครั้งแรก ของโลกนะคะ โดยที่ทางองค์การสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยก็มีความภูมิใจที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ ซึ่ง งานเอ็กซ์โปเนี่ยก็จะเป็น โอกาสนะคะที่ทำให้ เป็นจุดนัดพบระหว่าง นักวิชาการและผู้ประกอบการนะคะรวมทั้งประชาชน ชุมชนท้องถิ่นที่มีความสนใจที่จะพัฒนานะคะใช้ประโยชน์จากพืชวงศ์ขิงข่าหาแนวทางในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะ
ณโอกาสนี้ องค์การสวนพฤกษศาสตร์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายความร่วมมือ ด้านการพัฒนาศักยภาพ การใช้ประโยชน์พืชวงศ์ขิงข่าของประเทศ ให้มีความพร้อมในการก้าวสู่เวทีโลก และในปี 2558 จะเป็นก้าวสำคัญที่ประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ พืชวงศ์ขิงข่าครั้งที่ 7 ซิงจิเบเรซีเพื่อชีวิต และงานมหกรรมขิงข่าโลกครั้งที่ 1 ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การประชุมเสวนาวิชาการเฉลิมพระเกียรติ ขิงข่าเพื่อชีวิต ณ บัดนี้